โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันใน Don't Starve Together อีกแล้วนะครับส่วนวันนี้ อาจจะเห็นว่ามันข้ามไปหนึ่งฤดูนะก็คือว่ามันเป็นฤดูที่ผมไป ฟาร์มของนั่นนู่นนี่มานิดหน่อยนะครับก็ข้ามๆไปเลย ทีนี้นะครับเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะครับสิ่งที่ผมจะทำในวันนี้ใน part นี้ก็คือการ ไปลุย ruin กันนะครับก็อาจจะต้องเตรียมของเยอะพอสมควร อย่างเช่นอาหารนะครับก็ต้องห้ามขาด ต้องมีอาหารเพิ่มค่าสติต้องมีอาหารเพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็ชุดเกราะก็ต้องมีด้วยนะ เดี๋ยวขอเก็บเจ้ากระบองเพชรนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปลงรูนกัน โอเคทีนี้เราก็จะเข้าเขตรูนกันแล้วซึ่งเป็นเขตที่อันตรายมากๆขอให้ทุกคนรัดเข็มขัดให้ดีเพราะแม่งมีลิงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเนี่ย โอเคครับทีนี้คือก่อนที่เราจะมาลงถ้ำเนี่ยเผอิญว่าฝนมันตกพอดีทำให้ผมนึกได้นะว่า เราจะต้องเอามือถือร่มข้างหนึ่งนะเพราะว่าผมไม่มีหมวกของเดียครอปนะครับไอหมวกไอเวล่าก็เลยจะต้องใช้ร่มนี่แหละก็เลยวิ่งกลับไปเอา Miner Hat มาครับที่จริงจะใช้เป็นตะเกียงแต่ว่า มัน ไม่ work นะครับมันไม่ work เราจะต้องถือร่มด้วยพอดี เดี๋ยว เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับที่แรกเนี่ยผมว่าเราจะมาเคลียร์ ruin กันก็คือจะมาเคลียร์พวกหุ่นยนต์ Clockwerk ที่มันพังๆนะฮะแต่ว่าทีนี้เปลี่ยนใจแล้วครับเราจะมาตีบอสกันนะก็บอสในนี้นะครับบอส Ancient Guardian นะครับก็เป็นบอสแรด มันจะเหมือนกับไอตัวนั้นนะครับตัวหุ่นยนต์ตัวเรือครับที่มันพุ่งชนนะแล้วก็จะมีท่าตี melee นิดหน่อยซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาเราใช้ เจ้านี่ก็ได้นะครับใช้เจ้า Beefalo สู้ไปก็ได้ก็แต่มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยผมยังหาไม่เจอจำได้ไหมว่าผมบอกว่าถ้าเกิดเดินเลาะขอบอะแมงมุมจะไม่รู้ว่าเราเดินเหยียบ trap มันนะพวกของพวกนี้ก็ เดี๋ยวค่อยมาเปิดก็ได้นะโอเคเจ้าบอสตัวนี้นะครับมันมี2 phase นะ phase แรกไม่มีอะไรก็แค่พุ่งชนมีแค่ท่าพุ่งชนกับท่าตี melee นะครับแต่อย่าโดนนะมันแรงนะครับมันหลบง่ายแต่มันแรงอย่าโดนใน phase ที่2จะกระโดดได้กระโดดทับนะครับแล้วก็จะเป็น damage วงกว้างแล้วก็สามารถ spawn tentacle เงามาช่วยตีได้ซึ่งมันก็ไม่ได้สู้ยากอะไรมากนะครับ Beefalo ก็น่าจะเอาอยู่ มา นั่นแหละ ตอนนี้ตอนกลางวันก็ใส่เป็นหมวกธรรมดาก่อนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเป็นตอนกลางคืนเราจะต้องใส่หมวก Miner Hat นะครับ ตั้มเรียบร้อย ชนอีก นี่ เห็นไหมมันมีท่า melee ด้วยนะครับ ต้องระวัง ถ้ามันชนใกล้เกินก็มันไม่ stun นะครับมันต้องพุ่งไกลๆหน่อยอารมณ์เหมือนแบบต้องวิ่งเร็วๆหน่อยครับถึงจะชนแล้ว stun โอเค นั่นแหละ นั่นแหละถูกต้องนั่นคือสิ่งที่นายต้องทำเป้าหมายเรือพุ่งชนใช่ไหมล่ะ ก็ถ้าเกิดใครไม่มี Beefalo ก็ ใช้ไม้เท้าวิ่งเร็วก็ได้นะครับไม่ได้สู้ยากเลยเลยบอสตัวนี้ สู้ง่ายมากครับ ก็แค่ล่อไปเรื่อยๆนะครับชนเสาชน ไอหินที่ร่วงลงมาก็ชนได้นะครับก็สตันเหมือนกัน แต่เราก็ต้องคอยระวังด้วยนะครับดูจากเงาก็ได้ระวังเวลาหินตกมาใส่อะไรพวกนี้เราก็ต้องคอยหลบนะครับ ก็ไอ้เจ้า mod Epic HP Bar ก็จะดีตรงนี้แหละตรงที่ว่ามัน จะบอก phase ของบอสด้วยว่าเลือดบอสเหลือเท่าไหร่จะเปลี่ยน phase นะครับ โอเคมืดละต้องใช้ Miner Hat ละ ชนป้ายเรื่อยๆได้เรื่อยๆได้ทั้งวันเลยหนุ่มน้อย ชนจนเองจะหน้า หัวแตกอ่ะมา นั่นแหละ พยายามให้มันชนเสาที่มันเรียกลงมาก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่เกะกะนะ มันชนเสาหินมันเอง นั่นแหละ เรื่อยๆครับเราได้เรื่อยๆครับทั้งวันก็ยังได้ ช่วง save นี่อันตรายครับเกมจะกระตุกไปนิดนึง สำหรับคนคอมไม่แรง easy ครับ นี่เลือด Beefalo เราเพิ่งจะลดไปแค่20นี่อันนี้เป็น phase 2แล้วนะครับ phase 2นี่ต้องระวังคือมันจะกระโดดได้นะ แล้วเราก็ไม่เห็นด้วยว่ามันทำท่าอะไรนะเพราะว่ามันมืดอยู่ตอนนี้ โอเค ชนเรียบร้อย เรื่อยๆเรื่อยๆเลยหนุ่มน้อย แบบนี้ทั้งวันยังได้ยืมคำพูดกับตันมาเลย เว้ยเอ้ยอ๋อมัน spawn tentacle เงาอันนี้โดดครับนี่ โดดมันก็ stun นะ โอเคอันนี้พุ่งอันนี้พุ่ง นั่นแหละหนุ่มน้อยทำได้ดีมาก ผลงานตัวเองทำร้ายตัวเองครับอย่างนี้ มอสตัวนี้มัน easy จริงๆ โอ้ยอันนี้พลาดอันนี้พลาดอันนี้มันโดดครับ stun นิดนึงก็เอาก็ได้นะตีสักหน่อย มาพุ่งมานั่นแหละหนุ่มน้อย โอเค phase ตอนนี้เช้าแล้วเปลี่ยนหมวก Miner Hat เป็นหมวกเพิ่มค่าสติจริงๆผมก็เอามาใส่เฉยๆนะไม่ได้อยากจะใส่เพิ่มค่าสติอะไรหรอก เพราะว่าไอ้เจ้าล่มเนี่ยมันกันได้แค่ 90% ไงก็เลยอยากจะหาอีก 10% มาใส่ก็เป็นหมวกอะไรก็ได้ไหนๆเราลงถ้ำแล้วก็ เอาเป็นหมวกเพิ่มค่าสติมาเลยก็น่าจะเป็นผลดีกว่า โอ้ยระวังระวัง tentacle ตี เฮ้ยอันนี้โดดครับ ต้องคอยสังเกตท่ามันให้ดีด้วยเพราะว่าผมบอกแล้วว่าอย่าพลาดโดนเพราะมันแรงมากนะครับ เรียบร้อย เรื่อยๆเลยหนุ่มน้อยจนกว่านายจะไม่ไหวนะ โอเคครับก็เรื่อยๆครับจังหวะนี้บอสตัวนี้ก็ไม่น่ายากนะเป็นบอสแบบเป็นบอสบันไดที่ก็ drop ของดีเหมือนกัน ปึ๊บแน่ชน โอเคฟื้นแล้ว ชนกกเสา โอ้ยเดี๋ยวนะโดน tentacle เงาต้องหลบฮะ tentacle แรงอยู่เหมือนกัน Beefalo ผมเลือดเหลือน้อยแล้ววะ แต่น่าจะไหวนะครับน่าจะไหวอยู่ โอเคเปลี่ยนหมวกครับ รู้สึกว่ามันเริ่มจะฟื้นเร็วแล้วนะ โอ้ tentacle มาชน อุ้ยมันไม่ชนว่ะ อันนี้โดด สังเกตยากอยู่เหมือนกันนะไอ้ tentacle เงาเนี่ย โอ้ย Beefalo ผมจะตายปะเนี่ย เข้าใกล้ไม่ได้เลยตอนนี้ มัน spawn tentacle เงามานะ โอเค ตีแค่นิดๆหน่อยๆพอครับอยู่นานไม่ได้ ชนมาชนมา 1 2 3 4พอละพอละอยู่นานเดี๋ยวมือเงาตี Beefalo ตายครับผมก็เป็นห่วง Beefalo อยู่เหมือนกัน ว่าจะเลี้ยงได้นานอยู่นะ1 2 3พอละผมไม่ตีมากกว่านี้นะครับเสี่ยง2 3 4โอเค อีกทีเดียวก็ตายแล้วมั้ง แปะเรียบร้อยโอเคครับก็สำหรับบอส Ancient Guardian ก็ แตกพ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับชัยชนะก็ตกเป็นของ Beefalo นะครับเราไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ามืออีก เชี่ยเกือบตาย Beefalo ลูกรักโอ้โถเอ้ยเกือบตายมือเงามันยังดันยังอยู่ดิเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบพ่อเกือบจะเสียลูกไปแล้วนะ Beefalo เอ้ยก็รีเลือดตัวเองอยู่ตรงนี้ก่อนนะลูกนะเดี๋ยวพ่อขอดูผลงานให้มันชื่นใจสักหน่อยอันนี้เป็นกุญแจโบราณนะครับเอาไว้สำหรับเป็นบันไดเป็น key เอาไว้เปิดสู้บอสอีกตัวหนึ่งอัญมณีแห่งความขี้เกียจนะครับถ้าใส่แล้วก็จะเก็บของมาให้เรานะครับไอ้ของที่มันอยู่เนี่ยผมจะเปิดแผนที่ให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นหลุมพวกนี้ไหมที่เราเดินไปเก็บของไม่ได้แล้วตรงกลางมันจะมีของนะครับถ้าเกิดเราใส่อันเนี้ยมันจะเก็บของให้จริงๆก็ไม่ได้มีแค่อัญมณีอันเดียวอันนี้อันเดียวนะครับที่ทำได้ยังมีไอเทมอื่นอยู่ที่ทำได้อยู่เหมือนกันก็คือหมวกโจรสลัดนะครับหมวกโจรสลัดแบบอัปเกรดก็ทำได้นะครับแต่ทีนี้นะครับของเรามันเยอะเกินไปไหมเนี่ยของเรามันเยอะเกินไปนะครับเราจะทิ้งอะไรดีล่ะไม่อยากทิ้งอะไรสักอย่างลูซี่แอคไปทิ้งไปแล้วกันโอเคผมว่าไอ้กุญแจโบราณเนี่ยเอาทิ้งไว้นี่ก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปปราบบอสอะไรขนาดนั้นนะอันนี้เป็นนั่นแหละดาบทูเลไซที่ผมพูดถึงไปซึ่งมันไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาใช้ในการเคลียร์รูนในครั้งนี้กันส่วนนี้ก็เป็นคาถาเรียกดวงดาวนะครับอันนี้ของดีไปน่าจะพอลุยได้แล้วนะครับส่วนไอ้นอแรดนี้ผมว่าไว้นี่ก่อนกันแล้วกันยังไม่ได้ใช้ทำอะไรนะครับอย่างมากก็ ใช้ทำเป็นป้อมปืนลูกตาซึ่งผมก็ไม่ได้มีพิศวาสอะไรมันนะครับไม่ได้ชอบมันด้วยซ้ำ Beefalo ใกล้ตายแล้วนะครับเอาไปสู้เอาไปแทงไม่ได้แล้วนะครับแค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะลูกนะทำได้ขนาดนี้ก็เก่งละนะเดี๋ยวผมจะพาเจ้า Beefalo ออกไปไว้ แถวหน้าทางเข้ารูนนะครับแล้วเดี๋ยวส่วนตัวเราก็จะเข้าไปเคลียร์ค่อยๆเคลียร์รูนไปเรื่อยๆนะอันดับแรกก็คือจะต้องเข้าถึงแท่น craft โบราณอันนี้ให้ได้ก่อนนะครับแท่นเต็มให้ได้นะส่วนบริเวณตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้ถามว่ามันไปไหนต่อไหมไม่ไปไหนต่อแล้วครับมันตันแล้วแล้วก็จะมีหลุมศพเยอะมากเป็นหลุมศพของน่าจะเป็นหลุมศพของพวกชนเผ่าโบราณนะครับนั่นแหละก็สามารถมาขุดกันได้นะครับแต่ไว้ก่อนแล้วกันนะแค่นี้ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว <laughs> แค่สู้บอสอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราทิ้ง Beefalo ไว้ที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าไหนๆก็ผ่านศึกมามากมายแล้ว ไอ้เชี่ยลิงโอ้โหไอ้เวน ได้มาไม่รู้ซะแล้วว่าตูมีอะไรนะ มันไม่รู้ซะแล้วว่าเรามีดาบทูเลไซอะไรนะเฟ้ย โอเคครับก็ ทิ้ง Beefalo ไว้ที่นี่แหละนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกัน ด้วยตัวคนเดียวโอ้ว้าวโอ้แม่สาวน้อยคุณดูพวกมันสิพวกมันที่ มองเราด้วยสายตาอยากจะเขมือบ มันมาแล้วไอ้ตัวนี้กากไม่เป็นไร ไปไหนมานี่มา โอ้แต่ตัวนี้ไม่กากนะ <laughs> เดี๋ยวเอาไอ้นี่ให้ตายไปเลยแล้วกัน ก็เจ้าดาบนี้นะครับก็มีความสามารถคล้ายๆกับ ไอ้บอสตัวเมื่อกี้ก็คือจะสามารถเรียก tentacle เงามาได้นะครับก็จะมาช่วยตี damage ก็พอได้ครับเดี๋ยวก็อย่าคาดหวังอะไรมากแต่ก็ ถือว่าดีนะโอเคครับต่อไปเราจะต้องเคลียร์กับเจ้าบิชอปนะครับซึ่ง บิชอปเนี่ยแม่งหลบยากสัตว์เลยนะครับ เฮ้ยมันตีกับลิงก่อนนะเอามันตีกับลิงอยู่งั้นก็ปล่อยมันตีกันเองกัน แล้วลิงมันมาจากไหนวะสงสัยเป็นลิงที่ผมลากเอาไว้เมื่อ part ที่แล้วไอ้ part ก่อนหน้านี้แน่นอนเลยที่ผมลากจำได้ไหมว่าผมโดนบอสโดนพวกลิงแม่งจะกระทืบตายแถวๆนี้ โอเคต่อไปเราจะต้องเคลียร์พวกมันครับแนะนำให้แทงสู้ไปเลยนะ หิวเลือด นิดนึงก่อนเผื่อกลัวตายนะ <laughs> เพราะว่าการหลบเนี่ยไม่ใช่ทางเลือกที่ดีสำหรับเจ้าตัวนี้นะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เจ้าพวกบิชอปนะ ตอนนี้ของเรามันเต็มตัวไปหมดเลยนะฮะมาเดี๋ยวพามาดูกันว่า เจ้าเครื่องอันนี้นะครับ craft อะไรได้บ้างนะครับอันดับแรกตราสัญลักษณ์โบราณอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เอาไปทำอะไรอันนี้คือไม่รู้จริงๆนะถ้าใครรู้ก็สามารถบอกได้นะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ผมรู้คือเอาไป craft เพลงของวิกฟิตได้นะครับเพลง เพิ่มอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว ไม่ได้เล่นวิกฟิตนานแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น ไอ้ที่เก็บอันนี้สร้อยเก็บของนะครับตามที่ผมบอกไปส่วนนี้ก็เป็น สร้อยส่องสว่างนะครับใส่แล้วก็จะมีแสงสว่างที่ตัวแล้วก็จะวิ่งเร็วขึ้นอีก 20% นะครับส่วนอันนี้อัญมณีสร้างงานนี้นะครับก็สามารถสวมใส่แล้วก็จะลดวัสดุที่เราจะต้องคราฟลงครึ่งหนึ่งสามารถใช้ได้ 5 ครั้งก่อนที่สร้อยจะแตกนะครับส่วนนี้เป็นคาถา warp นะครับก็ craft จาก Walking Cane นะครับก็ถ้าใครมี Walking Cane ก็เอามา craft เลยก็ได้ส่วน craft แล้วเราจะเสียอะไร Walking Cane ไปไหมก็บอกเลยว่าเราไม่ได้เสียนะครับคือพอได้คาถานี้มาอยู่ในมือเนี่ยมันก็สามารถวิ่งเร็วได้เท่าเดิมนะครับเท่ากับการถือ Walking Cane เลยแล้วก็ยังสามารถคลิกขวา warp ได้ซึ่งบอสบางตัวต้องใช้ไม่ใช่บอสบางตัวหรอกไอ้ราชานั่นแหละไอ้ราชานรกนั่นแหละผมเคยสู้กับมันทีนึงแล้วปรากฏว่าแพ้นะแต่เดี๋ยวเราคงได้ล้างมือกันในการเอาชีวิตรอดในครั้งนี้ต่อไปก็คาถาเรียกดวงดาวนะครับก็ เรียกดวงดาวตามที่ผมเคยพูดไปนั่นแหละคลิกขวาเรียกดวงดาวมันจะมีแสงสว่างส่องกว้างมากครับเอาไปสู้บอสได้ดีนะครับเอาไปสู้บอสได้ดีเลยแล้วก็ยังมีส่วนจำเป็นในการเอาไปชาร์จที่แท่นพระจันทร์นะครับก็จะ ได้ Iridescent Gem ซึ่งเอาไปทำการปลดล็อกหอสมุดโบราณนะครับให้มันสามารถใช้งานได้ซึ่งเป็นไอเทมที่เรียกว่าต้องมีนะครับถ้าจะจบเกมต่อไปคาถาเขียวนะครับก็เป็นคาถาย้อนคืนสภาพนะครับก็เอาไว้คืนสภาพของนะครับเราจะได้ drop เราจะได้ของ craft คืนมาครึ่งหนึ่งนะครับก็สามารถเอาไปปั๊ม หลายๆอย่างได้นะครับอย่างเช่นเจ้า plant food ที่มีอยู่อย่างจำกัดใช่ไหมที่ต้องใช้ mandrake หนึ่งตัวในการ craft แต่ว่าถ้าเราใช้จนมันใกล้พังแล้วแล้วเราเอาคาถาเนี้ยคืนสภาพเราก็จะได้ mandrake คืนมาแล้วเราก็จะ craft คุยลับเรื่อยๆเอาไว้สู้บอสได้นะครับต่อไป pickaxe นะครับขวานกับอีเตอร์รวมกันอันนี้กากไม่ต้องไปสนใจข้ามไปเลยครับอันนี้กากจริงนะอาจจะดูเหมือนดีนะครับคือมันเป็นขวานแล้วก็เป็น pickaxe ในอันเดียวกันอาจจะดูเหมือนประหยัดช่องนะครับแต่ว่ามันใช้ thulecite นะครับ thulecite แรกๆเราอาจจะมีเยอะครับแต่ว่าหลังๆเราจะขาดแคลนนะครับแล้วมันก็หาใหม่ได้ยากมากๆนะครับสามารถหาใหม่ได้นะครับ thulecite แต่มันยากมากนะครับจะต้องเอาขนมโบราณไปให้ไอ้มอดฝุ่นที่อยู่ในหอสมุดโบราณกินแล้วจะได้เป็นเศษมานิดๆหน่อยๆต่อไปนะครับหมวกมงกุฎอันนี้นะครับอันนี้ดีนะครับก็เป็นเกราะนะครับเกราะนี้ผมไม่เคยใส่เหมือนกันเคยใส่แต่หมวกนะครับแล้วก็เจ้าไม้โบราณซึ่งผมจะเรียกว่าดาบ thulecite นะครับอันนี้ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีก็อย่า craft เลยไป craft อย่างอื่นดีกว่าไป craft ดาบกระจกดีกว่านะครับไป craft ดาบคัตเตอร์ดีกว่าที่ใช้เศษพระจันทร์ craft ใช่ไหมหินพระจันทร์ craft ซึ่งอันนั้นอ่ะถึงอายุการใช้งานจะน้อยแต่ damage สูงกว่าแล้วก็สามารถหาใหม่ได้ไม่ยากและอย่างสุดท้ายนะครับหอคอยดวงตาที่ใช้ตาเดียครอปแล้วก็นอแรดของบอสตัวเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็ดีนะดีนะครับมันเป็นป้อมปืนที่คอยช่วยเรายิงเอาไปทำฟาร์ม auto อะไรพวกนี้ได้แต่ว่ามันค่อนข้าง craft ยากนะครับส่วนตัวแล้วผมว่าเล่นวิโนนาดีกว่านะป้อมปืนวิโนนาถึงจะเบากว่าแต่จำนวนนะครับมันเน้นที่จำนวนเนี่ยจำนวนเยอะกว่าก็ได้เปรียบส่วนกล่องนี้ถ้าเกิดใครถามว่ามีเพื่ออะไรนะครับกล่องอันนี้เจ้ากล่องอันนี้เนี่ยเป็น quest ครับมันเป็น quest แลก skin นะ skin ก็เป็น skin กล่องแบบที่ผมใช้นั่นแหละแล้วก็เป็นไม้เท้าถ้าใครจำไม้เท้า walking cane อันเก่าผมได้ที่มันจะมีเงาเงาอ่ะนั่นแหละมันเป็นกิจกรรมของอันนี้นะครับถ้าใครมีเพื่อนก็ให้เพื่อนมาช่วยทำได้นะแต่ผมทำไปแล้วนะครับบอกเลยว่างงชิบเป๋งนะครับ <laughs> ทำด้วยความมึนงงเลยแต่ประเด็นคือของเราเต็มดิแล้วไอ้ตุ่นเวนนี่แม่งจะแดกของเราตีให้ตายไปเลยแล้วกันนะถ้างั้นของผมเต็มครับถ้างั้นเอาไงดีเดี๋ยวค่อยกลับมาไหมเดี๋ยวค่อยกลับมาครับเดี๋ยวไปเคลียร์พวกมอนในรูนก่อนแล้วกันไปเคลียร์พวกหุ่นยนต์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทีหลัง ไปไหนแล้วมานี่ เอ้ยหลบหลบติดกำแพง ต้องรอให้มันหยุดก่อนด้วยนะถ้าเกิดตอนมันยังวิ่งอยู่ติดกำแพงเราเข้าใกล้ก็โดน damage โอเคแตกเอ้าเกียร์ตกน้ำเอ้ไหนดูเซ่เราจะต้องเจอกับอะไรถ้าบีชอปเราจะแทงเราจะใส่เป็นเกาะหินอ่อนแล้วยืนแทงไปเลย โอ้มันไม่ได้มีบีชอปตัวเดียวนี่หว่า มันมีไอตัวพุ่งชนอีกระวังระวังระวัง แล้วมันจะ คือผมเดาทางไอ้ตัวนี้ไม่ได้ว่ะคือเหมือนมันวิ่งมั่วนะเอาตรงๆดูดิไถไปไหนก็มาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยแถวนี้จัดการบีช็อปก่อนนะครับตัวพุ่งชาร์จค่อยว่ามันพุ่งไปไหนของมันก็ไม่รู้จับทางไม่ได้เลยตัวเวนนั่นเหมือนมันพุ่งมั่วครับนี่มาแล้วชน <laughs> ชนพวกเดียวกันตายเนี่ยมันไถอะไรของมันก็ไม่รู้ว่าบางทีเราอยู่อีกทางมันก็ไถไปอีกทางนึง เจมม่วงก็เอาไปเยอะๆเลยเราจะได้เปลี่ยนตัวละครสักทีผมเบื่อวูดดี้เต็มที่แล้วเนี่ย เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยหนุ่มเฮ้ยอ๋อ Nightmare Face Nightmare Fuel ผมก็อยากได้อยู่พอดีนะเพราะมันต้องใช้มา craft พวกคาถาพวกอะไรพวกนี้แหละพวกของเกี่ยวกับตูเรไซนี่ค่อนข้างใช้ Nightmare Fuel เยอะมากรวมถึงไม้ผีด้วยไม้ผีผมก็แทบไม่มีเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้ตัดไม้นะครับช่วงนี้ก็ ส่วนมากไปฟาร์มพวกหินอะไรพวกนี้ซะมากกว่า เจ้าม้ามานี่หน่อยสิ My Little Pony My Little Pony My Little Pony สบายสบายมันก็เหมือนกับตัวข้างบนทุกอย่างนะครับ easy จริงๆเลยใช่ไหม Beefalo แค่เราแค่สองคนก็จัดการพวกนี้ได้ทั้งหมดแล้วเนี่ย ชนกันเองไงชนกันเองมันก็โดน damage นะ แตกหนึ่งโอเคเหลืออีกหนึ่งตัวมันอยู่ไหนโอ้ไถมานี่เลยไถมั่วไปหมดอะไรของมันก็ไม่หยุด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 ได้แล้วครับพี่หยุดแล้วหยุดหยุด ก็แค่นั้นสบายสบายโหตีนเพียบเลย <laughs> โอ้ยไถกัน มั่วไปหมด125แรงม้าไถกันเองบ้างดิ นั่นแหละ ไถกันเองบ้างดิเอานั่นแหละชนกันเองไปมั่งจะได้รู้ ว่า damage เองพวกเองเนี่ยเท่าไหร่ <laughs> มันไถกันเองแบบจริงจังมากเลยอะดูดิ <laughs> สบายจริงเลยว่ะรูนี่มันเคลียร์ง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ย แต่ผมเชื่อฮะถ้าใครเล่น WX เนี่ยมันจะง่ายกว่านี้อีกไอ้พวกหานี่แม่งเหมือนคนตาบอดนะครับตีหาอะไรไม่โดนเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถ้าไม่เดินผ่านหน้ามันอะหมดหรือยังแถวนี้มีอีกไหม หมดหรือยังครับพวกหุ่นยนต์ไขลานทั้งหลายโอ้เหลือไอ้เวนนี่ตัวหนึ่งครับ ไอ้ตัวที่ผมเกลียดนี่แหละเฮ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอไอ้ลูกนี่ นึกว่าหมดแล้วที่ไหนได้ยังไม่หมดนี่ว่าหยุดครับพี่หยุดครับหยุดหยุดหยุดพี่ไถไปไหนเนี่ยโอ้ย ตายโอ้ยความ อุตส่าห์เคลียร์พวกนี้ไปไอ้ตัวนี้แม่ง spawn มาอีกฮะไอ้หนอนเวนนี่ หนอนถ้ำฮะผมบอกไปแล้วว่ามันสู้ไม่ยากแต่ไม่อยากสู้ทำไมไม่มาให้เร็วกว่านี้วะถ้ามาเร็วกว่านี้ก็ลากไปให้พวกหุ่นยนต์ตีไปแล้ว Beefalo ผมใกล้ตายแล้วอ่ะ เพราะงั้นก็ ทิ้งไว้นี่ก่อนแล้วกันนะอยู่นี่ก่อนนะลูกนะเดี๋ยวเวลาพ่อฉายเดี่ยวแล้วล่ะจะรอดหรือเปล่า ค่อยๆเดินเจอไอ้ตัวนี้ที่ผมเกลียดเจ้าบิชอปเอ๋ย โอเคเดินดูรอบๆเช็คความปลอดภัยก่อนว่ามีอีกหรือเปล่า ตอนนี้เป็นช่วง Nightmare Phase มันก็ขยัน phase จริงๆเลยเดี๋ยวมาอยู่นั่นแหละแสงเนี่ยแล้วผมก็รำคาญแล้วไอ้ Horror Beast เนี่ย Come on man ไอ้หนู ตัวอะไรวะน่ะ อ๋อบิชอปอีกตัวหนึ่งเหมือนก้าวเข้ามาเลยไอ้หนู โอเค ช่องนี้เคลียร์ อุ๊ยหนาวหนาวหนาวตายห่าแล้วชิบหายแล้วทำไงดีวะเนี่ยหนาวหนาวหนาวแย่แล้วหนาวเพราะตัวเปียกฮะโอ้ยโอเคโอเคค่อยยังชั่วถ้างั้นเราก็คงทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าฝนมันตกนะเราต้องถือร่มมาดิก็คงจะต้องพึ่ง beefalo ครับแต่ beefalo ของเราก็เลือดเหลือน้อยมากเลยเอาไงดีลูกเอ้ยเราจะลุยกันต่อดีไหมหรือเราจะกลับบ้านกัน ลุยเพื่อพ่อหน่อยก็แล้วกันนะทำดีเพื่อพ่อเนี่ยเคยได้ยินหรือเปล่าลูกเอ้ยทำดีเพื่อพ่อ งั้นก็มาลุยกันต่อนะครับแต่ว่าผมจะพยายาม save ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้โอ้ชนกันเองไปนั่นแหละสู้กันเองไป มันไถกันเองอยู่นะตอนนี้ ว่าไงบิชอปนี่ไงแตกไป บิชอปก่อนเล่นบิชอปก่อนไอ้บิชอปนี่ damage เข้าเราคนเดียวครับ แปะเรียบร้อยเหนื่อยว่ะ part นี้แม่งโคตรเหนื่อยเลยทั้งสู้บอสทั้งสู้พวกหุ่นยนต์นี่มันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ หมดหรือยังฮะเหนื่อยแล้วนะหมดหรือยังครับ น่าจะหมดแล้วนะตอนนี้ก็เราเคลียร์ไปแล้วนะครับครั้งหน้าที่เรามาก็น่าจะ play safe ในระดับหนึ่ง คือไอ้หุ่นยนต์พวกนี้นะครับถ้าทุบไปทุบมามันมีโอกาส spawn เป็นหุ่นยนต์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ครั้งหน้าถึงแม้ว่าเราจะเคลียร์ไปแล้วครั้งหน้าที่เรามามันก็ยังไม่ safe นะเพราะว่าเราก็ต้องมาทุบไอ้พวกนี้เอาเกียร์อีกนะครับโอเคแต่แค่นี้ก็ถือว่า มาได้ไกลมากๆแล้วนะอาหารก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ โอเคแล้วในที่สุดเราก็หอบสังขารอันทุลักทุเลของเรากลับมาถึงบ้านจนได้โอ้โหเรียกได้ว่าปางตายเลยนี่ผมหิวก็หิวเนี่ยต้องคอยหิวตัวเองตลอดทางเลยนะเนี่ย โอเคโอ้เกือบไม่รอดแล้ว อาหารก็หมดนั่นนู่นนี่ฮะปัญหาเยอะจริงๆโอเคครับเดี๋ยวขอทำการเก็บของก่อนนะครับ อ่ะโอเคครับก็สำหรับ Don't Starve Together ใน part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับมัน เหนื่อยจริงๆนะฮะทั้งสู้บอสสู้นั่นสู้นี่เป็น part ที่เหนื่อยที่สุดเท่าที่อัดมาแล้วนะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย